แอปตัวนี้นะมันเป็นสิ่งที่ สำหรับลูกค้านะครับเอ่อมันจะเป็นสิ่งที่สะดวก convenient นะครับรวดเร็วนะครับ แล้วก็ครบจบในที่เดียวกันนะครับ แต่สำหรับ dealer นะครับ dealer สามารถใช้แอปตัวนี้ในการขายให้ขายรถให้สำหรับคน ก็ อยากจะชวนนะครับ automobile user ทั่วประเทศไทยนะครับ คือว่า กรุงศรีออโต้มี Go App แต่เรามีฟีเจอร์ที่เราเรียกเป็น Go Auto Station นะครับ เป็นเป็นแพลตฟอร์มนะที่ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับเรามีรถตอนนี้ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คันนะครับ แล้วเราได้รถอันนี้จาก dealer ทั่วประเทศไทยนะครับ ทำไมแอปตัวนี้นะมันเป็นสิ่งที่ สำหรับลูกค้านะครับ มันจะเป็นสิ่งที่สะดวก convenient นะครับรวดเร็วนะครับ แล้วก็ครบจบในที่เดียวกันนะครับ แต่สำหรับ dealer นะครับ dealer สามารถใช้แอปตัวนี้ในการขายให้ขายรถให้สำหรับคนที่เป็นลูกค้าออนไลน์ ซึ่งนี่ คนไทยเนี่ยเริ่มซื้อออนไลน์มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่สินค้าออนไลน์นะ แต่ซื้อรถออนไลน์ มากขึ้นนะครับทำไม dealer used car ที่เข้าบนแพลตฟอร์ม Go Auto Station เนี่ย จะมีฐานของ automobile user ของกรุงศรีออโต้ถึง ห้า ล้านคนนะครับ ก็จะทำให้ยอดขายของเขาดีขึ้นนะครับ ก็กรุงศรีออโต้ตั้งใจมากที่จะทำยังไงให้เรา กระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรานะครับนะทุกคนก็อยากจะเห็น จี ดี พี สูงขึ้น ทุกคนอยากจะเห็นคนไทยรวยขึ้น ทุกคนอยากจะเห็นหนี้ครัวเรือนดีขึ้นนะครับทำไมเราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะแล้วก็ให้คนไทยเข้าถึงรถ สมมติว่าเขาต้องการซื้อในตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ